ใบฟ้าค่ะนุ่นจะฟังในแม็กเว้าอยู่นี่ เจ้าเสียหูเรื่องว่านี่อุตส่าห์กองให้ฟันให้อยู่เจ้ายังสิไปถามใบฟ้า นะครับ ใบฟ้ามันมีบนล่าง นะครับอย่างละ3หาง เนี่ยเพราะเอาล่างไปแล้วแล้วเหลือบนถูกอ่ะใครจำได้อาจารย์ให้เด่นไปอะไรบ้างนะและมาฟัน ล่างตัวไหนนะอาจารย์ให้เด่นไป2ตัว ถ้าดูกับอาจารย์นะตั้งแต่ครั้งแรก คุณไม่ต้องถามหาใบฟ้าหรอก ถูกไหม คุณเห็นอาจารย์เด่นให้ไปแล้ว นะเลขเด่นไปมี2ตัวเอาถามก่อนมีตัวไหนมั่ง ฟังจากปากนี่แหละ นี่ นะครับอาจารย์ให้เด่นไป3และ7นะ ฟัง อย่าสิว่าฝึกฟังสำหรับคนที่ถาม นะ อันนี้คือรวมบนล่างและอาจารย์มาฟันล่างคืออะไร คือ3ใช่ไหมทุกคน ฟันล่าง3ทีนี้มันเหลือบนอะไรล่ะทีนี้ เหลือ7และทุกคนรู้ว่าหลักหน่วยล่างของอาจารย์น่ะมันมีตัวไหน ในใบฟ้าก็ตัวเดียวกันอาจารย์เลยฟันล่างให้หาลอตเตอรี่นี่ แล้วเพราะนั้นหลักหน่วยมันก็คือตัวเดียวกันเนี่ยเจ้าก็เอาไปใส่7ตัวเหรอ ถูกไหม นี่แหละคนเนาะเหลือแต่ที่ให้ซื้อให้ แต่นะครับอาจารย์ ให้ในใบฟ้าเนี่ยมันจำกัดจริงๆมันก็มี4หางแต่เราจะให้เยอะก็ไม่ได้มันก็เลยไม่คุ้มที่ฟันนี้ก็คือมันคุ้มแล้วเด้ เข้าใจบ่ ถึงบ่อยากเว้าเพราะหนึ่งให้ไปแล้วอันนี้ล่างเด้อพี่น้องนะคิดเอาเพราะฉะนั้นเห็นเลขเด่นของอาจารย์ตัวหนึ่งบนตัวหนึ่งล่างและให้ล่างไปแล้วเนี่ยทุกคนต้องรู้บนทันทีอาจารย์ก็บอกอยู่ คนเฮ็ดผู้เดียวนี่แม่คนเดียวเป็นผู้เฮ็ด ก็ต้องหูตัวหลักหน่วยบนหลักหน่วยมันก็ตัวเดียวกัน ในเมื่อตัวบนเขาก็ฟันให้เห็นล่าง ที่เหลือมันก็เป็นบนถูกไหม เพราะว่าอาจารย์ให้เป็นแนวทางซื้อ สลากกินแบ่งก็คือลางจะให้แล้ว ไม่เดือดร้อนนะให้แล้วสามารถเล่นได้ นะไม่วางสนุกนะ มันสี่เนี่ยเพราะนั้นที่ให้ไปก็คือให้ไปซื้อลอตเตอรี่คือลางไอ้ที่มันจำเป็นถึงมันอั้นเข้าได้ลอตเตอรี่เนี่ย มันสิอั้นก็อั้นไปเพราะลางก็คือลอตเตอรี่อยู่แล้ว ต่อไป step ที่2นะครับก็เป็นเรื่องของบนนะครับ ใบฟ้ามันมีบนล่าง นะครับอย่างละ3หาง เนี่ยเพราะเอาล่างไปแล้วแล้วเหลือบนเอ้าสีย้ำให้ฟังจากปากงวดเมื่อกี้มันออกวันอะไรวันที่หนึ่งมันเป็นวันที่หนึ่งวันพระไหมวันพระถูกไหม วันพระ วันที่16ออกวันอังคารเป็นวันอะไรทุกคน วันพระเหมือนกัน งวดเมื่อกี้ วันพระมันออกอะไร มันมี8และมี9 8บน9ล่างถูกไหม นั่น จังสี่ก็สิมองออกเลย นี่แหละคือตัวเด่น ถูกบ่ ออกวันพระเหมือนกัน นะครับวันพระเหมือนกัน นะ งวดเมื่อกี้วันพระมา81 8มาอาจารย์ฟัน0ล่างมันมา90ทีนี้อาจารย์ให้ไป3ได้7อาจารย์บอกไว้วันพระจังสี่ก็สิหูดีนี่ สำหรับซื้อ นะ มันจะพูดได้เฉพาะแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลนะเพราะนั้นแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลที่อาจารย์ฟันล่างให้เนี่ย นะนี่ก็คือลาง คือลอตเตอรี่ก็คือลางพี่น้องถึงมันอั้นเขาก็บ่ต้องใส่ใจเพราะยังไง จังไดนะครับแบบไหนอย่างไรเราก็ได้ลอตเตอรี่เข้าใจบอก ถึงให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่อาจารย์จะทำเป็นทีละ step ทีละ step ให้เข้าใจเนาะ step หนึ่งเพื่อให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่มันก็คือล่าง ถ้าบนซื้อลอตเตอรี่ได้บอ แต่ถ้าถูกมันก็ไม่ได้ตังค์อาจารย์เคยถูก3ตัวบนก็ไม่ได้ตังค์เขาไม่ให้ ไม่ว่าแต่3ตัวอะไรถูกรางวัลที่1ทิศ ตัวหน้าตัวเดียวหลักแสน ก็ไม่ได้ตังค์ เขาไม่ให้นะครับนอกจากที่เขาหมุน2ครั้งเนี่ยเลขท้ายเนี่ยมันได้อยู่ ต้องทำความเข้าใจสำหรับคนที่ซื้อลอตเตอรี่แต่ถ้ารางวัลอื่น มันต้องถูก6ตัว นะที่2ที่3ที่4ที่5แม้แต่รางวัลที่1มันต้อง6ตัวดิ เพราะฉะนั้นเอา2ตัวให้มันถูกก่อน นะไอ้6ตัวค่อยไปพูดทีหลัง เนาะเข้าใจเนาะเอา2ตัวให้มันได้ก่อน2ตัวนัดตรงนี้ก็คือล่างให้มันถูกก่อนมันจังสิได้ตังค์ถ้า2ตัวบนเนี่ยมันบ่ได้ตังค์แน่นอนคือลอตเตอรี่นะเข้าใจเนาะเอาแบบลอตเตอรี่นะถ้าบุญมีวาสนาจริงๆก็ให้มัน มันเป็นผลพลอยได้ไอ้6ตัวเนี่ยรางวัลไหนก็แล้วแต่อันนั้นค่อยว่า เนาะ ค่อยว่าแต่2ตัวนี่ พอหาได้นะพอหาได้ เกิดได้2ล่างแล้วท่านได้บนด้วยถูกรางวัลอื่นด้วยก็เป็นอานิสงส์เป็นผลบุญของเฮานะรู้สึกตัวที่ให้ไปกับบนล่าง ลอตเตอรี่ต่างหาก นะก็ที่คิดเล่นแบบนี้